คือกั้งเป็นคนติดอยู่แล้วว่าถ้าเห็นศาลพระภูมิอะไรก็จะยกมือไหว้ขอให้เราทำอะไรสำเร็จได้สามารถแบบว่าทำได้เต็มที่
สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือให้กับ ยี่สิบห้า คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี สิบ ครับ ทุกคนยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมากที่มาถึงวันนี้ได้นะครับผม เอาล่ะ หลังจากวันนี้ไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะมีเวลาร่วมกันทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ ใน เจ็ด วันนี้ทุกคนจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย จะเป็นการเรียนรู้ในสิ่งที่เรารักกันอยู่แล้วนั่นก็คือการร้องเพลง แล้วก็ทักษะเพิ่มเติมต่างๆ ที่จะใช้ในการแข่งขัน อีกเจ็ดวันข้างหน้าครับ เราจะได้ทราบว่าใครจะได้เป็น แปด คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี สิบ ซึ่งจะเป็น แปด คนในพวกคุณนี่แหละนะครับผม เอาล่ะเอ่อเจ็ดวัน ที่จะเจอนี้อาจจะเป็น เจ็ด วันที่ต้องเรียนรู้กันอย่างหนัก ฝึกฝนกันอย่างหนัก อาจจะต้องใช้พลังกันอย่างมากเลยทีเดียว ในการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ เราอยากให้คุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เต็มที่นะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เต็มที่ แล้วก็นำประสบการณ์ที่ได้นี้ไปใช้เพื่อการแข่งขันเพื่อค้นหา แปด คนสุดท้ายนะครับ เจ็ด วันนี้จะเป็น เจ็ด วันแห่งความหฤหรรษ์ของคนที่อยากจะเป็นนักร้อง เนื่องจากเราอยากให้ทุกคนได้หฤหรรษ์กันเต็มที่ สำหรับสำหรับการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ วันนี้พี่จำเป็นจะต้องยึดโทรศัพท์ของทุกคน เก็บโทรศัพท์ไว้นะครับ เราจะงดการติดต่อสื่อสารใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าเป็นทางการสื่อสารทางโซเชียลมีเดีย ต่างๆ นานา เอาล่ะอ่ะชื่อใครก็รับไปแล้วก็เอาโทรศัพท์ใส่ซองไว้ ระหว่าง เจ็ด วันนี้นะฮะเราจะได้เก็บตัวร่วมกันได้อยู่ร่วมกันหวังว่าทุกคนคงจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับผมได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ ให้กันและกัน มีน้อยคนมากที่ที่จะมีโอกาสทำทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลานี้ให้เต็มที่ที่สุด สิ่งที่เรา จะถือว่าเป็นกฎแล้วกันนะครับ ก็คือการทำอะไรร่วมกันอย่างอย่างเป็นระเบียบและตรงต่อเวลา ตารางเวลาค่อนข้างแน่นมากนะครับผม เพราะฉะนั้นการตรงต่อเวลาเป็นสิ่งสำคัญ โอเค หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกันตลอด เจ็ด วันนี้ หวังว่าทุกคนคงจะได้ทำหน้าที่และเรียนรู้สิ่งต่างๆ อย่างเต็มที่เพื่อที่จะทำให้อีก เจ็ด วันข้างหน้าเราสามารถแข่งขันเพื่อตำแหน่ง แปด คนสุดท้ายได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถทุกคน รอดูผลงานทุกคนอยู่ โซ่โซ่
สวัสดียินดีต้อนรับทั้ง ยี่สิบห้า คนนะครับ หลังจาก ห่างหายกันไปนาน ดีใจที่ได้เจอกันนะครับ ขอต้อนรับบรรดาคนที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเดอะสตาร์ สิบ อย่างเป็นทางการนะครับ พี่ชื่อพี่จิ๊บนะครับ พี่จิ๊บก็จะดูภาพรวมๆทุกๆอย่างนะครับก็คือเหมือนเป็นครูใหญ่ให้ก็แล้วกัน บรรดาครูที่จะคอยเจาะคอยสอนอะไรเราต่างๆนี่ก็คือพี่แหม่มก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วพี่แหม่ม จะสอนเรื่องการร้องนะครับ ดูแลเรื่องการร้องทั้งหมด แล้วก็พี่เอ พี่เอจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องเหมือนกับ performance การแสดงต่างๆ ไม่ว่าจะบนเวทีหรือว่า บุคลิกการสัมภาษณ์การใช้ชีวิตต่างๆนะครับ จุดประสงค์ของเราอาทิตย์หนึ่งของปีนี้คือเราจะทำให้คุณ เก่งขึ้นหรือเหมาะสมขึ้นที่จะเป็นแปดคนสุดท้ายแปดคนสุดท้ายของ The Star ต้องการอะไรบ้าง ภายในอาทิตย์หนึ่งนี้จะจะทำจะมีแค่หลักสูตรพวกนั้น สิ่งสำคัญคือเราจะทำให้คุณเก่งขึ้น ให้คุณเหมาะสม ที่สุดที่จะเป็น แปด คนสุดท้ายของ The Star สิบ นะครับจากนั้นก็จะมีเรื่องการเต้น ที่เราเคยคุยไว้ตั้งแต่เมื่อตอนที่แต่ละคนได้ได้เข้ามานะครับว่าก็คือมันก็ต้องมีดูว่ามีทักษะการเต้นไหม พี่จะไม่ได้บอกว่าดูว่าเต้นเก่งไหมนะครับ เอาแค่มีทักษะการเต้นไหม
มาลูก ครูดิฟมาช่วยเป็น สอนด้วยนะคะะแบ่งหญิงชายลูกพี่จิ๊บพาเปิดจุกก่อนนะ เปิดจุกคือเรียกง่ายๆแหละมันเพื่อคือการเตรียมตัวการจะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะมีพื้นฐานมาบ้างนะคะ ในหลายๆแบบแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือมันอันเดียวกันแหละ นะคะต้องการให้มันร่างกายมันเปิดขยายขึ้นนะเราไปด้วยกันด้วยวิธีแบบของครูแบบครูดิฟแล้วกันนะคะมันเป็นการเปิดขยายซี่โครง แล้วก็ body มันจะสวยด้วยบนเวทีถ้าเราจำ posture สุดท้ายของมันได้นะคะ อ่าไป อ่า พลิกฝ่ามือค่ะ ฮึบ อย่าลงแบบสบายนะ เกร็งไว้ relax แขนได้แต่ body ยัง keep ไว้นะครับ สังเกตอะไรเกิดขึ้น มันโดนยกขึ้นใช่ไหมคะหน้าอกมันเปิดขึ้นยกขึ้นแต่ไหล่มันไม่ได้ยกตามเห็นไหม สังเกตเห็นไหมคะอันนี้คือ posture ที่ที่ดีเวลาร้องเพลง
เปิดจุกอะไรอย่างเงี้ยกั้งก็ไม่เคยทำอะไรเงี้ยพอทำแล้วเราก็รู้สึกคือเหมือนอะไรที่เราเคยเรียนแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้ทำดีอันนี้อันนี้ทำแล้วโอเคจริงๆ work กับเราเราก็เอามาปรับเปลี่ยนใช้ตลอดเวลา
ตอนนี้ครูจะให้ทำ ปล่อยลมจากไรฟัน เช็คหายใจเข้าออกปกติสิ เข้า ออก เข้าแค่นี้พอออก เตรียมตัวเข้าไปห้ามยุบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคิดว่าเป็นลูกโป่ง อันนี้เราเปิดจุกปั๊บหายใจเข้าปั๊บเหมือนลูกโป่งเราต้องจับไว้ถูกไหมคะ เราค่อยๆปล่อยมัน ถ้าเราปล่อยพรวดมันก็พรวดเหมือนกันถูกปะ ต้องบังคับด้วยอะไรบังคับด้วยกล้ามเนื้อท้อง อ่าเกร็งท้องไว้นิดนึงนะคะค่อยๆปล่อยต้องการคือต้องการความนิ่งมากกว่านะคะความนิ่งให้ได้ยาวที่สุดถ้าได้ วินาทีมากขึ้นมันก็ดีแต่ว่าถ้า นี่ก็ไม่เอาขอนิ่งๆนั่นคือมันคิดเหมือนเป็นประโยคร้องเพลงเราอะเก็บไว้ใช้ยามยากท้ายประโยคถูกปะถ้าเราพรวดในคำแรกมันก็ หมดเร็วแล้วก็ body มันต้องเปิด
ไม่ยากมากครับ จะแตกต่างกันตรงที่ exercise
ลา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 อันนี้ไม่ยากใช่ไหมสิแถวหน้า ลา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  ลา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  ลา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 โอเค บับเบิ้ล ใครทำไม่ได้ เอามือช่วย สองนิ้วนี้นิ้วชี้ดันยกขึ้นนิดนึง ยกแล้วก็ดึงมาข้างหน้านิดนึง นะคะทำไมถึงต้องทำ bubble เพราะ bubble มันจะต่อได้ง่ายระหว่าง chest ไป head สิทีละแถวแถวหน้าก่อน เริ่มจากต่ำก่อนค่ะ มันจะง่ายกว่าเห็นไหมทุกอย่างมาจากรากฐานเดิมของเราคือหายใจเปิดจุก ให้มันสบายที่สุดนะคะเราที่พร้อมกันหนึ่งสองสาม ครูไม่ต้องการความดังครูต้องการความสบายมากกว่านะลองดูซิเบาลงได้หนึ่งสองสาม สบายหรือยังเบาลงได้นะอีกทีหนึ่งสองสามจริงอีกอย่างหนึ่งคือเวลาน้องร้องขึ้น เขาให้คิดลง หลักการนะครับ แทนจะเป็นอย่างนี้ เขาคิดอย่างนี้ พอลงปุ๊บคิดขึ้น เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ไม่กลัวเสียงสูง โน้ตสูงๆให้คิดเหยียบไว้อยู่ใต้เท้าเรานะหลักการง่ายๆเพราะนั้นวิธีนี้คือย่อลงด้วย รู้ว่าโน้ตสูงสุดอยู่ตรงไหนรู้หยุดตรงนั้นแล้วก็ขึ้นตรงนั้นไปด้วยกันหนึ่งสองสาม อีกที three four สูงไป อืม ลงมา octave หนึ่ง เขาถูก octave หนึ่งข้างล่าง
ผมเป็นคนเสียงสูงแล้ว
อะไรบ้างไอ้สายนี้โน้ตมันเยอะอยู่ มันเป็นโน้ตที่ไล่ไปไล่มา มันครบทุกโน้ตในสเกลของ major scale เลย ถูกไหมโดมีโซโดมีโซฟาเรทีโซฟาเรโด ทุกโน้ตอยู่ในนี้หมดสเกล C major โอเค เรียบร้อยค่ะ
การเต้นถือเป็นทักษะสำคัญครับที่ศิลปินจะต้องนำไปใช้ร่วมกับการแสดงบนเวที ชั่วโมงนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง ยี่สิบห้า คนจะได้เรียนรู้ทักษะการเต้น บรรยากาศการเรียนจะสนุกสนานแค่ไหน จะมีใครมีแววทางด้านการเต้นกันบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันครับ ในการเรียนเต้นผู้ฝึกสอนได้แบ่งผู้เข้าแข่งขันเป็นสองคลาสครับ นั่นก็คือผู้เข้าแข่งขันชายและผู้เข้าแข่งขันหญิง
วันนี้เราจะเป็น diagnose ก็คือว่าตรวจเช็คสภาพของพวกหนูว่ามี skill คือความสามารถในการเต้นแค่ไหนร่างกายพร้อมแค่ไหนใครเคยใครเคยเรียนเต้นมาบ้าง ยกเลยค่ะยกสูงสูง
กั้งขาดไปนานหายหายกับการเรียนไปนานนะครับเรียนเต้นคือเต้นอ่ะเต้นอยู่ตลอดเรากำลังจะเข้าไปปรับตัวให้เข้ากับคลาสเต้นอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย
ใครที่ไม่เคยเรียนเลยไม่เคยสัมผัสการเต้นเลย ดิว คิวค่ะนะคะเราจะทำ warm up พยายามหายใจ control แล้วก็ให้เหงื่อออกมากที่สุดโอเคใครมีใครยังเหงื่อไม่แตกมั้งคะ ไม่มีถ้าเราเตรียมพร้อมร่างกายให้สมบูรณ์ทำอะไรก็ได้เต้นไม่ใช่เรื่องยากแต่เรื่องยากเพราะเรายังไม่เตรียมพร้อมร่างกายแล้วเราก็ตื่นเต้นเราก็เลยไม่ควบคุมร่างกายตั้งสติแล้วเดี๋ยวเราต่อท่ากันไปในรูทีนแรกนะคะ
Let's go.
One and two and three and stop.
Three แล้วก็
Four.
Four five and six and seven and eight.
One, two, four, five, six, and one, and four.
รู้ basic แล้วมันมีอีกหลายอย่าง on stage ที่เราต้องรู้ ฟังออเดอร์ดีๆ ว่าเขาต้องการอะไรนี่คือภาพรวมหนูต้องฝึกมันมีหลายอย่าง เดี๋ยวมันมี pattern เดี๋ยวมันมีการเต้น โดมิโนการ delay กันมันมีอีกหลายรูปแบบในการแสดงเพื่อให้การแสดงเราน่าสนใจ มีคำถามไหมคะ มีไหมคะ
ยังจำท่าไม่ได้
ค่ะ ถ้าเราจำเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะจำไม่ได้ แต่ถ้าเราจำเป็น image เราหลับตาแล้วรู้ว่าอันนี้คือกางแขน นะคะ เราจำเป็น picture picture ที่หนึ่ง picture ที่สอง picture ที่สาม แล้วก็เอา picture นั้นมาเรียงลำดับและเพิ่มความเร็ว ก็จะทำให้จำท่าได้เร็วขึ้น โอเค โชคดีนะคะ หวังว่าจะเจอกันในรอบต่อไป ค่ะ